สวัสดีครับ สวัสดี อันนี้อยู่ ปากน้ำปราณนะครับ อันนี้ตรงหาดเขากะโหลก นี่เป็น วิวมุมสูง ที่จริงมันสูงกว่านี้ขึ้นไม่ไหว ร้อน เอาแค่นี้ เห็นวิวมุมกว้างๆของหาดเขากะโหลก วันนี้เป็นวันหยุด ราชการหยุดนักขัตฤกษ์วันสงกรานต์ ผู้คนจะหนาแน่นครับ น้ำกำลังขึ้นนะครับ ใครมาบ่ายๆเย็นๆน้ำขึ้นนะครับ นี่เป็นทางขึ้น นี่เป็นทางขึ้นมานะครับ ก็สูงชันพอสมควร ต้องระวังนะครับ ลื่น ทราย